กบฏไอ้พวกคนกบฏไอ้พวกทรยศล้มล้างแผ่นดินไทย ถึงจะมีคะแนนเสียงมากมาย ถึงจะมีละสาวกมากมาย แต่ช่วยอะไรไม่ได้สุดท้ายต้องโดนยุบพรรค ยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคล้มล้างการปกครองก็ต้องโดนยุบพรรค
ยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคล้มล้างการปกครองก็ต้องโดนยุบพรรค พวกล้มล้างมีสาวกมากมายพวกล้มล้างมีสาวกมากมายแต่ว่าช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าก็ต้องโดนยุบพรรค <laughs> โอ้สุดยอดพี่คนนี้ก็แต่งเพลงให้นะเพลงล้มล้างเท่ากับยุบนะครับ แหมแต่งได้โดนใจมากแต่งได้ดีมากเนื้อหาตรงประเด็นเนื้อหาดีมาก จริงๆจริงๆก็มีคนหนึ่งนะเขาแต่งไว้นะเพลง ยุบอะไรเพลงยุบพรรคกลาอะไรทั้งอย่างเนี่ยนะ ที่เป็นครูสอนโรงเรียนคณิตอะไรทั้งอย่างเนี่ย แกก็แต่งเพลง ใช้ AI แต่งนะครับ โอ้โหนะ แม่ประชาชนนี่เรียกว่ามีความสุขนะ นี่เป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ประเทศชาติไทยเลยนะ คดีล้มล้างการปกครองเนี่ย นะฮะ ไม่เคยมี พรรคการเมืองไหนที่มันโดนคดีนี้เลยอ่ะตั้งแต่มีประเทศชาติไทยมาเนี่ยก็มีไอ้พรรคนี้แหละ ที่มันโดนล้มล้างการปกครอง นะ โอ้โหถือว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงนะครับร้ายแรงมาก จริงๆถ้าเป็นต่างประเทศนี้นะเขาถามว่าต่างประเทศมีไหมคดียุบพรรคเพราะไอ้ล้มล้างการปกครองมี ที่ฮ่องกงอ่ะ นะ ก็มียุบพรรค เพราะอะไรนะ เป็นพรรคที่มันไปเข้าข้างฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปเป็นฝ่ายเข้าข้างกบฏอะไรพวกเนี้ย ก็ยุบไป นะครับ นะ ไม่ได้ว่ามีแค่ประเทศไทยนะครับตาย10เกิดแสน <laughs> นะฮะ เป็นเห็บหมาหรือเปล่าไม่รู้นะสงสัยจะเป็นเห็บหมาตาย10เกิดแสน นะครับสงสัยจะเป็นพรรคเห็บหมาเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเกิดไปหรือยังเพราะว่าอะไรนะเห็นโพสต์ปลุกระดมกัน บอกเราจะไปนัดรวมตัวกันที่สกายวอล์กเราจะไปนัดรวมตัวจุดเทียนกันที่ ที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยก็เห็นไปกันอยู่2คน <laughs> นะครับ นะ นั่นแหละไอ้พวก ก็เรียกว่าเวรกรรมตามสนอง คนพวกนี้ นะครับฉะนั้นเรียกมันได้เต็มปากว่าไอ้พวกพรรคล้มเจ้าล้มสถาบัน นะพอพูดพรรคล้มเจ้าปุ๊บมันก็จะชอบเถียงเอ้ยไอ้พวกนี้โหนเจ้าโหนเจ้านะไม่โหนแล้วนะครับ ตอนนี้คือมีประกาศสิทธิ์มีตอกหน้าผากไว้เรียบร้อยนะ สลักไว้ตรงหน้าผากเลยว่าพรรคล้มล้าง สถาบันเป็นปฏิปักษ์กับสถาบัน เข้าใจไหมชัดเจนไหม นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกว่ามันเป็นพรรคล้มเจ้าได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะพรรคล้มเจ้าล้มสถาบัน นะครับ ไปหาเสียงที่ไหนก็ต้องไปด่ามันนะไอ้พรรคล้มเจ้าไอ้พรรคล้มเจ้าไอ้พรรคล้มปฏิปักษ์กับสถาบันเนี่ย เพราะไอ้พฤติกรรมคนพวกนี้เนี่ยนะมัน ด้อยค่าสถาบันนะ โล่งอกไปทีครับนะประเทศชาติไทยเราถ้าเกิดว่าไม่ตัดสินว่ามันไม่ยุบพรรคนี่ ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมันก็คงจะด้อยค่าสถาบันต่อไปนั่นแหละ นะการด้อยค่าสถาบันนี่แหละคือการ เขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์อย่างร้ายแรง นะครับศาลก็อธิบายไว้ชัดเจนนะ ว่าการเป็นปฏิปักษ์ไม่ต้องเป็นการกระทำที่รุนแรงแต่เป็นการลดทอนคุณค่านะเป็นการขัดขวางเนี่ยก็ถือว่าเป็นปฏิปักษ์แล้ว นะ และสิ่งที่มันทำเนี่ยนะครับโหสารพัดสารเพเลยแหละ นะ ทั้งการเผารูปทั้งการเป็นนายประกันนะทั้งการเคลื่อนไหวเป็นขบวนการทั้งการที่ยกเลิก112เนี่ยนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ